สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่อีกแล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความเอร็ดอร่อยจ้า มื้อนี้เหมยก็มีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นเมนูตำคือเก่าจ้า แต่ก่อนจะพบเจอกับเมนูตำ มื้อนี้ขอนำเสนอผักก่อนจ้า มื้อนี้ผักกับผักแกล้มเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็ผักกระดองกระป๋องจ้า ฮอทดอก แล้วก็ผักชีจ้า ผักกับผักแกล้มเหล่านี้ ถ้าได้กินกับเมนูตำตับนี่เข้ากันดีหลายหลายจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปเหมยก็จะนำเสนอเมนูตำเล็บมือนางจ้า หรือว่าตำตีนไก่บ้านเฮานี่ล่ะจ้า ตำแซ่บๆเลยจ้า เหมยหิวแฮง เหมยก็ ถ้าหิวแฮงนี่จ้า ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้า นี่จ้า เบิ่งคน น้ำก็จะหลายๆแหน่จ้า มักกินน้ำหลายๆ เพราะกะว่าจะเอามาใส่กินกับข้าวปุ้นนำจ้า นี่เลยจ้า นำเสนอเลยจ้า วิธีเฮ็ดของเหมยก็เฮ็ดง่ายๆเลยจ้า ตำคือจั่งเฮาตำบักหุ่งนี่ล่ะจ้า พอเฮาตำแล้วแล้ว ตีนไก่ที่เฮาลวกไว้เรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็เอามาซงๆๆ เฮ็ดโคเลโคเลโคเล ตอนที่ว่าตำตีนไก่ก็จะบ่ใส่สากเด้จ้า ก็จะเอาสากออกแล้วก็จะใส่ทัพพีละจ้า คนเอา คนเอา เฮ็ดแบบง่ายๆจ้า แซ่บ แซ่บหลายจ้า จะบอกว่า แต่ตอนนี้อัดเสียงอยู่นี่ก็น้ำลายไหลจ้า กลืนน้ำลายไปด้วยเลยค่ะ หิวแล้วล่ะจ้า ก่อนอื่นก็ขออนุญาตซิมก่อนเด้อจ้า ประเดิมก่อนใช้ทัพพีนี่ล่ะจ้า ประเดิมเปิดงานก่อนจ้า นี่จ้า จานบักใหญ่พูนๆ จุกๆ เริ่มกินกันเลยจ้า หิว เพิ่งปิดร้านเสร็จ พุ้นน่ะจ้า ผักกรอบๆเลย กินผักนี่ล่ะก่อนอื่น แล้วข้าวปุ้น ผักกาด บีบมะนาว แซ่บหลาย มักกินแบบยาวๆ แบบนี้ เรื่อยๆ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ก็จะกินสุดรวดแหน่จักหน่อย บีบ แซ่บ กินบ่ปากบ่เว้าแรกๆ บางอย่างนี่จ้ะ หิวแฮง หิวอีหลี แซ่บแฮง พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ผักกาดจอง ของโปรด แซ่บหลายเด้อจ้ะ ตำเล็บมือนาง แซ่บคักจ้ะ แซ่บบ่มีคำบรรยายเลย แซ่บก็คือแซ่บ นี่ ผักก็กรอบๆ แซ่บ น้ำ หมดแล้วผักชี กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บจ้ะ เข้า เข้ากันดี เพิ่มความเปรี้ยว แซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บแน่ ตำกินเองจ้ะ ตำเล็บมือนาง ตำกินเอง แซ่บ หอมบักนาวจ้ะ หอมบักนาวแฮง แฮงสดแฮงแซ่บคัก ฮอทดอก ถ้าแม่นว่าหิวแฮงๆ นี่จ้ะ ถ้าตำบักหุ่งกินเองนี่ ตำจั่งใดก็แซ่บ อีหลี บ่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นคือกันบ่ ถ้าหิวแฮงๆ จะเป็นหยังครกนี่คือมีรสพิเศษ เป็นหยังคือแซ่บกว่าทุกครกที่เคยตำ มื้อนี้เป็นประจำเลย แซ่บ กรอบ มื้อนี้ถึงใจคักจ้ะ แซ่บ แซ่บอีกตามเคยจ้ะ มื้อนี้จะบอกว่าแซ่บ พอดีมื้อหิวแฮงจ้ะ หิวแฮงแล้วก็ตำ ตำฟ้าว ตำฟ้าว ลวกตีนไก่ฟ้าว ลวกผักกันจองมา ตำ โคเล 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 ส่ง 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 แซ่บ แซ่บจนแบบว่าบ่มีคำบรรยายเลยจ้ะ มื้อนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ